ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่านสมุนไพรครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือ เฮาสิเรียกกันในนามของว่านพยับเมฆครับหรือว่าที่เฮาคุ้นเคยชื่อของเพิ่นได้ดีครับก็คือสิเรียกกันในนามของหญ้าหนวดแมวนะครับก็จัดว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณค่ามีประโยชน์ครับ มา หลายยุคหลายสมัยนะครับ บ่ว่าสิเป็นรุ่นปู่ย่าตายายของเฮาครับก็เป็นที่นิยมนำมา ใส่มารับประทานกันครับสำหรับพืชชนิดนี้ครับหรือว่าจัดเป็นว่านก็คือว่านพยับเมฆเนาะครับ ครับสำหรับหลายท่านก็คงสิรู้จักกันดีแล้วครับสำหรับ ว่านชนิดนี้เนาะครับแต่ว่าบางท่านก็อาจสิยังบ่ทันได้คุ้นเคยของเพิ่นครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งลักษณะของเพิ่นจักเล็กจักน้อยครับเพื่อเฮาสิได้รู้จักครับเพื่อพบเจออยู่ตามป่าตามเขาหรือว่าตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับเพราะว่าพืชชนิดนี้ก็สามารถพบเจอได้ครับตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็ มีพบได้บ่อยครับ ครับลักษณะใบของเพิ่นครับก็คือลักษณะใบของเพิ่นก็เป็นสีเขียวตามที่พี่น้องเห็นครับบริเวณขอบใบของเพิ่นก็เป็นหยักเป็นเว้าครับส่วนลำต้นก็คือ มีลักษณะเป็นสีเขียวอมม่วงครับมีลักษณะเป็นเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่เบิ่งได้ง่ายครับสำหรับ ว่านชนิดนี้เนาะครับ นี่ก็คือส่วนลำต้นที่เพิ่นแก่ไปแล้วครับก็ยังเห็นเหลี่ยม บ่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะทรงกลมเนาะครับ ส่วนรสชาติของเพิ่นครับถ้าเราเด็ดใบของเพิ่นมาเคี่ยวเบิ่งครับก็คือมีรสจืดครับแต่ว่าออกขมเพียงนิดๆเนาะครับ ครับสำหรับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรของเพิ่นครับก็คือเป็นยาขับปัสสาวะครับรักษาโรค กระษัยต่างๆเนาะครับปวดตามข้อปวดตามบั้นเอวครับลดความดันโลหิตต่างๆครับแล้วก็รักษาโรค นิ่วในกระเพาะปัสสาวะครับผู้เฒ่าผู้แก่บ้าน เฮาหรือว่าทางภาคอีสานก็รู้จักกันดีครับเวลาที่เพิ่นเหี่ยวขุ่นเหี่ยวขัดนะครับหรือว่าเหี่ยวกระปิดกระปอยก็คือ เป็นเหี่ยวบ่สุดแล้วครับ หรือผู้ที่มีอาการจากโรคนิ่วต่างๆครับเพิ่นก็สิหาสมุนไพรตัวนี้แหละครับนำมาต้มกินเนาะครับก็คือ โดยการนำเอาทั้งต้นของเพิ่นนะครับนำมาสับตากแดดให้แห้งเนาะครับ แล้วก็นำมาต้มดื่มครับกินครั้งละ1ถ้วยชาครับ วันละ3เวลาก่อนอาหารครับ บางคนถ้าก้อนนิ่วยังบ่โตเต็มที่ครับอาจสิสามารถขับออกมา ทางปัสสาวะได้เนาะครับ ครับแต่ก็จัดอยู่เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์อันตรายจักเล็กจักน้อยครับผู้ที่มีอาการเป็นโรคหัวใจครับหรือว่าเป็นโรคไตเนาะครับก็ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย ผู้ที่เพิ่นเชี่ยวชาญในการปรุงสมุนไพรครับเพื่อสุขภาพร่างกายของตัวเราเองครับเพราะว่าเพิ่นมีฤทธิ์กดหัวใจ จักเล็กจักน้อยครับสำหรับพืชสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ครับก็เพื่อสุขภาพร่างกายของตัวเราเองนะครับเพราะว่าสมุนไพรแต่ละ อย่างแต่ละชนิดก็มีฤทธิ์บ่คือกันครับ อาจมีทั้งผลดีกับผลเสียต่อร่างกายของเราได้ครับถ้าเรานำไปใช้โดยบ่ถูกวิธีเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับสำหรับว่านพยับเมฆเนาะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับแค่อยากพาพี่น้องมาเบิ่งลักษณะของเพิ่นเนาะครับสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้รู้จักหรือว่าคุ้นเคย กับ ว่านยาชนิดนี้ครับ พอดีเพิ่นกำลังออกดอกเบ่งบานได้เต็มที่ครับก็เลยอยากให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ